สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้เรามาหยุดงานช่างครับ แล้วก็มาทำเกษตรนะครับ อันนี้พามาดู อัปเดตต้นกระท่อมนะครับ ที่ลงดินเอาไว้ครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณ เมตรกว่าๆครับ อันนี้อ่างกั้งครับ อ่างกั้งครับ มาเนี่ยครับ ดู อ่างกั้งนะครับ อันนี้สั่งยอดไปจาก Lazada ครับ ต้นค่อนข้างจะแข็งแรงครับ แต่ไม่ได้ไม่ค่อยดูได้ดูแลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็เข้าสวนครั้งหนึ่ง อ่าครับ เดี๋ยวจะพามาดูที่ เสียบยอดเอาไว้นะครับ อันนี้ไม่รอดนะครับ แต่อันนี้โอเคเลยครับ แขนงเราก็ไม่ได้ก็ ไม่ได้แกะออกนะครับ ไม่ค่อยว่าง เนี่ยครับ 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 ใบนี้ใหญ่มาก เนี่ยครับ อันนี้ยอดออกมาแดงเลยนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็ เคมีไม่ใช้นะครับ เราจะใช้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ อันนี้ ก้านแดงนะครับ ดูใบนะครับ ใบแดงแป๊ดเลยอ่านะครับ อันนี้เขียวนะครับ อันนี้แดง อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องเกษตรและช่างร้อยแปดด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็ จะเอามาให้ดูกันอีกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ครับ ฝากน้องเขาไว้ อาทิตย์หนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ